สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดแบบร่างภายในรถไฟญี่ปุ่น 17 คัน รฟท.จ่อแปลงโฉม เห็นแล้วโดนใจสวยน่ารักตะมุตะมิ นายเอกรัฐ ศรีอารยันพงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า การรถไฟอยู่ระหว่างการนำรถโดยสารชนิดนั่งปรับอากาศ ที่ได้รับมอบจากบริษัท JR ฮอกไกโดก่อนหน้านี้จำนวน 10 คันมาปรับปรุง โดยร่วมมือกับศูนย์สร้างสรรค์ออกแบบหรือ TCDC ออกแบบและพัฒนาเป็นตู้รถไฟเพื่อการท่องเที่ยว โดยมีแนวคิดการออกแบบและสีสันของแต่ละขบวนที่เป็นเอกลักษณ์มีลักษณะที่แตกต่าง ตามเส้นทางที่ให้บริการของรถไฟท่องเที่ยว รถไฟที่ปรับปรุงในแต่ละเส้นทางจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ตั้งแต่การออกแบบภายนอกภายในขบวนรถ และการใช้วัสดุต่างๆ ช่วยสร้างบรรยากาศการเดินทาง อีกทั้งยังสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ โดยที่นั่งมีทั้งแบบหันหน้าเข้าหาหน้าต่างเพื่อชมวิว หรือปรับเบาะหันหน้าเข้าหากันเพื่อทำกิจกรรมในกลุ่มเพื่อน พร้อมการให้บริการอาหารในตู้โดยสารแต่ละขบวนด้วย ลักษณะการตกแต่งภายในจะเป็นสีสันที่แตกต่างกันเน้นสีสดใส และออกแบบพื้นที่ภายในให้เหมาะกับการท่องเที่ยว เช่นขบวนรถไฟสายน้ำตกจะตั้งชื่อตู้ต่างๆ ว่าขบวนนายแคว ขบวนปฐมและขบวนพี่ผา ซึ่งสะท้อนถึงเส้นทางที่รถไฟแล่นผ่าน การรถไฟคาดว่าจะปรับปรุงรถไฟและสามารถนำมาให้บริการได้ช่วงปี 2565 ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ สร้างรายได้ให้แก่การรถไฟ ตลอดจนเป็นการเปิดประสบการณ์เดินทางใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ